บทที่8บทสวดธรรมจักรตะวัตนสูตรเอวัมเมสุตังเกกังสมยังภะควาภาลานสิยังวิหะละติอิสิปะตานีมิขะทายเยตตะโพภะควาปัจจักวัคคิยพิกุอามันเตสิเทวเมพิกเวอันตาปะพชเตนะตะเสวิตพายโยจายังกาเมสุกามะสุขันติ นาโยคีหินคัมโปโปถุฉะนิโกอานาลิโยอาัตถะสันหิโตโยจายังอัตตะกิละมะนายุโโคโยโคทุกโคอนณาลิโยอนัตตะสันหิโตเอเตเต c พิกเวปุโปอันเตอนุปะคัมมะมัติมาปฏิปทาตถาคาเตนะอภิสัมพุทธา อคุกกรณียานกรณีอุปสายะมายะอุอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานยะสังวัตติกตมาจักสาพิกเวมัชฌิมาปฏิปตาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกกรณียานะกรณีอุปสาะมายะอภิญญายะสัมโพธา,ายาะ นิพพานายะสังวัตติอาญะเีวะอริโยอัตถังขิโตมโคเสรยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอชิวสัมมาวาจาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอัฏังโขสาภิโคเวพิมัชฌิมาปฏิปตาตัฏาขะเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกะรนียานักกรณีอุปสัมมายะอภิญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวะตะตัตติอิทังโขงปณะภิกขเวทุกขังอสิอาริยะสัจจังปะาชาติปิทุกขาชะลาปิทุกขามะละนำปิทุกขงังโสกัปปะลิเทวะทุกขะโมโธมัตส,สุป,ปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิสัพวิปโยโคทุกโข ยำปัดฉังนะ่ะละผะติตังปิทุกขังสังคิตเตน,นะปัจจุปาทานะธานะขันธาทุกขาอิทางโขปน,นะพิกเวทุกสักทุกขาสม,มุทโยอ่ลิยะสัจจัญญายังตันหาโปโนโภะวิกานันทิลาฆะสหคตาตัตาตตาลาตักราตตาพินันทีนีเสยยะทีทางกาะตันหา ภวะตัณหาวิภะวะตัณหาอีทางโขปนะพิกเวทุกขะนิโรธอริยสัจจโยสัทธเยวาตัณหายะอเสสะวิลาคะนิโรธจาโคปนิสสิสักโคมิตมุตติอนารโยอีทางโขปนะพิขเวทุกขนิโ,โรธะ,าะ,าะโโรารคมมา,า,ะา,ะา,ามินีปฏิปตาอริยสัจจอริยเมวอริยโยอัตถังขิดโกมัคโขเสยยะทีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปรสังสัมมาวาจาสัมมากรรมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวาจายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทังทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปุกเพอนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักภูมิภูปุภุทะปาธิญาณุทุปาธิปัญญาุทุปาธิวิชาุทุปาธิอารโกุทุปาธิตังโขปนิทางทุกขังอริยสัจจังปะ ดิเยยสัตตัญติเมพิโคเวปุกเพอนุสุตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปาธิญาณอุทุปาธิปัญญาอุทุปาธิวิชาอุทุปาธิอาโลโกอุทุปาธิตังโขปนิธังขังอริยสัจจังปะลิญญาตันติเมพิโเวปุกเพอนุสุตเตสุธรรมเมสุจักขุงทัปปาธิญานาอุทุปาธิปัญญาอุทุปาธิวิชาอุทุปาธิอาโลโกอุทัปาธิอิทังทุกสัจ นุทะโยอริยสัจจติเมพิโคเวปุกเพออนินุสตเตสุธรรมเมสุจักขงอุทุปาทิยานังอุทุปาทิปัญญาอุทุปาทิวิชาอุทุปาทิอาโลโกอุทุปาติตังโขปนิทานทุกสัตทุกขะสมุทะโยอริยสัจจ์ปะหาตับพันติเมพิกเวปุกเพอนิสนุสตเตสุธรรมเมสุจักขงอุทุปาฏิยานังอุทุปาทิปัญญาอุทุปาธิวิชาอุทุปาทิอาโลโก อุทปาธิตังโขปนิทังทุกขะสมุทโธสมุทะโ,โยอริยสัจจังปาหีนันติเมพิกเวปุเพอานะนุสุเตสุธรรมเณสุตะคออาางอุทัปาะิปยาอุทุปาะิปัญญาุทุปาะิวิชาอุทุปาธิอาโลโกออุทุปาธิอิทังอิทัง ทุกขนิโ,โรโถอริยสัจจังเตเมติจันติเมพิโคเวปุกเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงครัาปาฏิยาณุปปาฏิปัญญารุปปาฏิวิชาอุธปาฏิอาโลโกอุทปาฏิตังโคปนิธังทุกข์นิโ,โรโถอริยสัจอริยสัจจังสัจฉิการตพันติเมพิโคเว ปุเพอนานุสุเตสุธรรมเนสุจักคุงอุทปาฏิยาณอุทุปาฏิปัญญาอุทุปาธิวิชาอุทุปาฏิอาโลโกอุทปาธิตังโกปณิธางทุกขะนิโรโหอริยะสัจจังสัจฉิกะตันติเมพิฆเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเนสุจักคุงอุทุปาฏิยานณอุทุปาฏิปัญญาอุทุปาธิวิชาอุทุปาฏิอาโโกอุทุปาฏิ อิทังทุกขะนิโรธาขามิมินีปัติปตาอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอ,อนาโนสุเตสุตธรรมเมสุจขูทัปาทิญานังอุทัปาะิปัญญาอุทุปาะิวิชาอุทุปาะิอาโลโกุทัาปาะิตังโขปนิทังทุกขะนิโรธาคามินิคามินีปฏติป,ปาตาอริยสัจจันภา คาเวตัพันติเมพิคาเวปุกเพอัน,นะนุสสุเตสุทำเมสุจักของอุทุปาฏิยาน์อุทุปาฏิปัญญาอุทุปาทิวิชาอุทุปาิอาโลโกอุทุปาทิตังโขปนิทานทุกขานิโรธะขามินี